สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันจันทร์ที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมนายพีระเดช ซื่อกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบ่ายมื้อนี้นะครับ ส่วนฝนก็ยังคงเกิดขึ้นได้ซึ่งมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงนะครับเกิดขึ้นได้ส่วนหลายก็อยู่ทางตอนบนๆของภาคนะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรา มื้อนี้ก็ยังคงมีน้อยอยู่นะครับซึ่งฝนก็ยังคงมีเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะตอน บ่ายๆแลงๆนะครับแต่ก็ยังก็คาดว่ามื้อนี้ก็จะมีน้อยกว่ามื้อวานนะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนนะครับก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วอยู่ทาง ตอนบนของจังหวัดชัยภูมินะครับส่วนเรดาร์ตรวจอากาศของสกลนครนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนอยู่ทางประเทศลาวทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนอยู่ประเทศลาวก็เคลื่อนที่ออกไปนะครับก็บ่ได้เคลื่อนที่กลับเข้ามาทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดก็มีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวันนะครับสำหรับฝนก็มีได้นะครับเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนหลายนะครับก็อยู่ทางจังหวัดสกลนครนครพนมนะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับก็อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับพายุฤดูร้อน ระลอกใหม่ที่จะมานี่นะครับคาดว่าจะมา เริ่มวันที่ หก เมษายนนะครับเนื่องจากว่า จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราในขณะที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า เมษายนที่จะฮอดนี้นะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้เฝ้าระวังเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า เมษายนที่จะฮอดนี้นะครับ เพื่อรับเพื่อจะได้เตรียมรับมือเพื่อจะได้ลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นบ่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่า พืชผลทางการเกษตรรวมทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน